เอาละครับ สวัสดีครับทุกท่าน และสู่คลิปสอนของ PTrick ในครั้งนี้นะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานเพราะว่าไม่มี ผู้ใดมาอะไรนะ <laughs> มา request การสอนของพี่แล้วคราวนี้เราก็กลับมาอีกครั้ง ซึ่งก่อนหน้านี้มีน้องคนหนึ่งเขา inbox มาหาพี่ตรงหอศิลป์ PTrick ว่า อยากให้สอนเกี่ยวกับการทำสคริปต์ถามตอบ เป็นเหมือนอะไรนะระบบเกมตอบคำถามหรืออะไรประมาณนี้แหละ ซึ่ง พี่เองก็เคยมีสคริปต์ที่ออกแนวคล้ายๆอย่างนั้นเหมือน แต่ว่ามันไม่ชัดเจนไปซะทีเดียว มันเป็นอารมณ์ประมาณแบบเหมือนเกมเลือก choice เพราะฉะนั้น อันนี้พี่จะสอนทำสคริปต์แฟลช แบบง่ายๆสไตล์พี่ซึ่งพี่ก็ขอบอกแล้วว่าพี่เองก็ไม่ได้เก่งสคริปต์แฟลชมาก แต่ว่าเจ้าตัวนี้พี่พอทำได้ มันก็คือเป็นเรื่องของการเก็บคะแนน คำตอบถูกผิด ซึ่งอันนี้ โดยรวมรูปที่พี่ใส่ก็มีนี่ก็มีคำถามที่1 2 3 4แล้วก็สรุปคะแนน อะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะมีปุ่มเล่นอีกรอบ <laughs> เอาล่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ก็อยู่ในหน้าตรงนี้เนาะซึ่งไอ้ layer ตรง2อันนี้เนี่ยล็อกไว้ได้เลยแล้วพี่จะ create layer ใหม่ขึ้นมาแล้วก็ ทำสิ่งที่เรียกว่าปุ่มล่องหนไว้ ซึ่งถ้าเรา กด Ctrl Enter เนี่ยมันจะเห็นสีน้ำเงินเนาะ แล้วก็พี่ก็จะ อะไรนะ layer นี้ F8 button และก็เป็น flip แล้วก็เลื่อนไปที่ฮิตเลย เลื่อนจะเนี่ยให้ไปที่ฮิตคือ up down อะไรไม่มี up ก็คือตอนที่เรายังไม่กด down ก็คือตอนที่เรา เอ้ย over ก็คือเอาเรามาวางเนอะแล้วก็ down ก็คือตอนที่กด ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องของ button นะ นี่ก็สอนย้ำอีกครั้งเผื่อใครอาจจะ <laughs> ลืมไปแล้ว ซึ่งพอเราเลื่อนไปอย่างนี้เราจะเห็นเป็นกรอบสีฟ้าๆแบบนี้ ซึ่งตอนนี้พอเรา Ctrl Enter ปุ๊บเราก็จะไม่เห็น แต่ว่าเวลาเอาเมาส์ไปเลื่อนชี้มันจะเป็นลูกศรแบบเป็นลูกมือ กดได้ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่ action อะไรมันก็เลยไม่มีอะไรต่อหรอก ซึ่งโดยส่วนใหญ่ไล่มาทั้งหมดเนี่ยจนถึงหน้าสุดท้าย ปุ่ม เดี๋ยว เลือกปุ่มนี่คือเราขยายได้เลยซึ่งพี่จะขยายครอบคลุมไปตรง ตามข้อแล้วกัน ซึ่ง Ctrl C Ctrl V K แล้วก็ Ctrl C อันนี้เดี๋ยวไปทีละอันทีละอัน ก็คืออันนี้จะมี คำตอบที่ผิด กับคำตอบที่ถูก ซึ่งคำตอบที่ผิดน่ะสคริปต์ เดี๋ยว ยิงไปตามทีละอันแล้วกันทีละคำตอบเพราะพี่มีหลายแบบมีทั้งถูก2ข้อแล้วก็ ถูกทุกข้ออะไรประมาณนี้ แล้วก็จะมีการสรุปคะแนนในเบื้องในภายหลัง ซึ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ไอ้ส่วนคำตอบที่ผิดอ่ะพี่จะใส่ action script ตรงนี้ไม่ได้เป็น action script button ต้องไอตอนใส่ action script ต้องกด select ที่ปุ่มเลยนะ เพราะถ้า select ที่ C มันจะเป็น keyframe แต่ถ้า action script มันจะขีด button ตรงนี้ หมายความว่า action script เกี่ยวกับปุ่ม แล้วก็พี่จะเลือกเป็น action script เวอร์ชัน2.1 เพราะพี่ค่อนข้างเป็น คนใช้แฟลชเก่าๆ <laughs> แล้วก็พี่ก็จะเลือกเป็น press on ทันทีที่กด press ก็คือกดคลิกเข้าไป repress ก็คือกดคลิกแล้วปล่อยออกนั่นก็คือพี่เลือกกดคลิกเข้าไป แล้วก็เป็น next keyframe ก็คือ next frame เฟรมถัดไปก็จะเป็นคำตอบข้อต่อไปพูดง่ายๆคือคุณตอบผิด มันก็จะข้าม คุณไม่ได้คะแนน แล้วมันก็จะใส่ทั้งหมด สี่อัน สี่อันตรงนี้ แล้วก็พี่จะ key layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งหน่อยแล้วกัน ซึ่ง layer นี้จะเป็น layer พิเศษคือ layer สำหรับคนทำตัวนี้ คนทำแบบเขียนโปรแกรมไอเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนคนทำ คนแบบเหมือนข้อมูลเชิงอะไรนะ วิพากษ์อ่ะเพื่อไม่ให้รู้ คือจริงๆสามารถเราก็สามารถใส่ได้เขาเรียกว่ามันเป็นแบบเหมือน ไอ้ข้อไอ้คะแนนเกี่ยวกับ ว่าเราตอบถูกไปเท่าไหร่ตอบผิดไปเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เมื่อข้อก่อนหน้านี้ถูกไหมหรือว่าเราจะซ่อนเอาไว้ เพื่อให้ เขาสงสัยว่า ตอบถูกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้คอมบี นี่พี่เดี๋ยวพี่ใส่กรอบสีดำก่อน เพื่อที่จะได้มีพื้นที่ซ่อน แล้วก็เรื่องของการขยายหน้าจอเพราะพี่จะชอบใส่ถึงว่าแฟลชมันจะไม่มีเรื่องกรอบสีดำตัวนี้พี่ก็เลยจะใส่ไว้ก่อน เป็น layer ข้างบนสุดใส่กรอบสีดำเอาไว้แล้วก็เป็น เฟรม โอเค อันนี้แล้วก็ล็อกแล้วก็เปิดนี้อะไรก็จะได้เห็นเส้น เดี๋ยวพี่ ขอเป็นสีแดงหน่อยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาถึงไอ้เรื่องตัวเลขตัวสกอร์ตรงนี้ เอาละซึ่งพี่ก็จะใช้ตัวพิมพ์เทคนะ แล้วก็พี่ก็ใส่ตรงนี้ไว้เพื่อเป็นตัวรายงานว่า มัน คำตอบที่เรากดไปเนี่ยถูกหรือเปล่า คือหมายถึงตอนเรา test สคริปต์นะ คือเรา test เราก็ต้องมีการเช็คดูว่าเราตอบผิดคำตอบมันถูกไหมหรือไอ้คะแนนมันขึ้นไหม แล้วก็เลือกจากไอ้ปกติมันจะเป็น station text ธรรมดา นี่เราก็ใส่ dynamic text และ value ก็พี่แนะนำเป็น คำง่ายๆแล้วกัน พี่จำคำว่าสกอร์ไม่ได้ก็เป็น SOR แล้วกัน <laughs> SOR เป็น value ของ text ตัวนี้แล้วก็ เดี๋ยวนะ S O R และก็ตรงนี้พี่ก็พิมพ์เลข0 0 0ไปไว้ ซึ่งพอเรากด select มาปกติมันจะเป็นเส้นประเฮ้ยไปมันจะไม่ใช่เส้นประแต่ถ้าเราเป็น dynamic มันจะเป็นเส้นประไว้ นี่มันจะเป็นขึ้น0 0แต่ว่าตรงนี้คือเราต้องใส่สคริปต์เพิ่มเติม สลับ keyframe ตัวนี้ ซึ่ง keyframe ตัวนี้ปกติพี่จะใส่เป็น stop เอาไว้ แต่เดี๋ยวว่าพี่เพิ่มอันนี้ ตรงนี้เหรอกัน คือมันจะเริ่มอ่านจากอันบนสุดก่อนนะ แล้วอันบนสุดก็พี่ก็จะใส่เป็นSOR เท่ากับ0ถูกไหมลองเช็คดู อ๋อ script no error ลอง จัดวางโอเคมันจริงๆต้องเป็นมาไหมแต่ว่าระบบมันพอเข้าใจอยู่ก็คือ คำว่าไอคือคะแนนค่าคะแนนของเราจะเป็น0ทีนี้เรากด Ctrl Enter นี่มันจะเริ่มเป็น0แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น10ตรงนี้ไว้ Ctrl Enter นี่มันจะขึ้นเป็น10มันจะเริ่มเล่นตอนที่เราเจอ keyframe ช่องตรงนี้นะ มันเหมือนบอกว่า เหมือนเป็นการ reset ว่าให้ค่าคะแนนอยู่ที่เท่าไหร่ งั้นแล้วถ้าเกิดว่า ตอนนี้เราใส่ไอ้เรื่องปุ่มนะและคำตอบที่ถูกก็คือเราจะได้1คะแนนนั่นคือ วิธีการใส่สคริปต์ของการเพิ่ม1คะแนนเราผิดแล้วก็อันนี้ถูกก็เป็น press on press ทันทีที่เรากด สกอร์ น่าจะเป็นบวกเท่ากับ1ใช่ไหม ลอง เอาบัญชีต้อง defect โอเคบวกเท่ากับ1แล้วก็ ให้ next keyframe ทีนี้เรากด Ctrl Enter ดู เอาละ เรากดคำตอบที่ถูกต้องปุ๊บขึ้น1คะแนนเข้าข้อ2นี่ก็แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากดคำตอบผิดคะแนนไม่ขึ้นโอเคทุกอย่าง ก็ถือว่าเป็น สลับ1คำตอบนะจริงๆประมาณนี้ก็ถือว่า ถ้าเป็นแนวแบบ1คำตอบก็พอได้แหละอันนี้ข้อที่2ก็ อันนี้พี่แนะนำว่าคือเวลาเราใส่ตรงนี้เราอย่าก๊อปเราจะก๊อปจากตรงนี้ไปแล้วก็ใส่ในข้อที่2พี่แนะนำว่าเราค่อยๆใส่ทีละอันจะดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเกิดการสับสนและการ อันนี้หลงกันได้เพราะฉะนั้นคือคำตอบถูกผิดเราก็ต้องใส่ใหม่ทุกครั้งคือลากจาก library ลงมาที่เป็นปุ่มเปล่าๆแล้วเราไล่ใส่สคริปต์ใหม่ เพื่อเป็นการเช็คได้คือแบบมันจะกันการเกิดบั๊กของตัวโปรแกรมที่เราทำ อะไรประมาณนี้ แล้วก็อันนี้อาจจะมีก๊อปมานิดหน่อย ไปดู ตอบผิดก็คือ copy ในส่วนที่พอกดไป เราจะผ่านข้อ2ไปเลย ข้อ1ก็ปึ๊บ same อันนี้คำตอบที่3เป็นคำตอบที่ผิด next ไปคำตอบที่4คำตอบที่ผิด เอาละส่วนคำตอบที่ถูกก็คือข้อ2แล้วก็ก๊อปของอันที่ถูกมา คือพี่แนะนำให้ค่อยๆทำไล่ๆไปอย่างนี้จะดีกว่าเพราะว่า มันจะช่วย ให้ คือเราไม่มีหลงไง ทีนี้ถ้าเราเกิด ถ้าตอบถูก1คะแนนทุก2คะแนนโอเคทุกอย่างถูกต้องสคริปต์ข้อไอ้คำตอบที่ไอ้คำถามที่3ยังไม่ได้นี่นะแล้วถ้าเกิดเรากดผิด โอเคคะแนนไม่ขึ้นใช่มันไม่รายงานตรงผลตรงนี้ เอาละส่วน คำตอบข้อที่3เป็นคำตอบที่มีถูก2ข้อ คือจะเลือกอันใดอันหนึ่งก็ได้อันนี้ เราก็ใกล้เคียงกับอันก่อนหน้านี้เลยก็คือเราใส่ปุ่มเข้าไปวางปุ่มเข้าไปข้างบน โอเค พูดง่ายคือคำตอบนี้มีถูก2ข้อแล้วก็ผิด2ข้อ ในกรณีนี้แล้วก็เราถ้าจะไม่ผิดอ้อเรา เดี๋ยวกลับไปก๊อปของคำตอบผิดก่อนแล้วกัน ช่วงพอเราใส่สคริปต์แล้วคือสคริปต์พวกนี้ค่อนข้างพี่ถือว่าง่ายนะเพราะว่าก็เป็นสคริปต์ระดับแบบเกมจอมเวทพี่อ่ะ ก็คือไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากเดี๋ยวเลื่อนเอาแล้วกันโอเค button 3 keyframe ต้องระวังเลยพวกนี้นะถ้าใส่สคริปต์ผิด แต่อย่างน้อยคือตัวแฟลชก็มี report มาได้ว่าสคริปต์ตรงนี้คุณใส่ผิดที่มันมีระบบเตือนอยู่ Ctrl C แล้วก็ไปข้อ2 Ctrl V 4 Ctrl V ทีนี้เราก็มาเช็คดูโอเค อันนี้พี่ตอบผิดบอกกันเพื่อให้ข้อ3จะได้รู้ว่าโอเคตอบ2ถูก1คะแนน เอาละแล้วก็เช็คอีกที ผิดผิดแล้วก็ข้อ4ถูก1คะแนนโอเคถือว่าทิปสคริปต์ทุกอย่างทำถูกต้อง ไปได้ <laughs> แล้วก็ อย่างสุดท้ายข้อที่4อันนี้พี่จะใส่ลูกเล่นเพิ่ม ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะต้องใส่ คำตอบที่ถูกได้1คะแนนได้1คะแนนได้1คะแนนอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราอยากจะให้ข้อ4เป็นข้อที่พิเศษพูดง่ายๆคือถ้าคุณเลือกแสดงว่าคุณรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยมันก็ถูกหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเหมือนว่าเราเป็นอะไรมาเป็นคะแนนโบนัสเพิ่ม อารมณ์ประมาณว่าโอเคคำตอบข้อที่1 copy สำหรับคำตอบที่ถูก หนึ่ง ข้อที่2ถูก1คะแนนข้อที่3ถูก1คะแนนส่วนข้อที่4เราจะมีการแก้เลข ตรงนี้จากบวก1สมมติพี่ให้แบบว่าคุณรู้ดีคุณให้โอ้ย32เยอะไปโอเค2คะแนน อีกใหม่โอเค2คะแนน enter แล้วเราไปเช็คผิด ตอบผิดให้หมดก่อนโอเคข้อที่4เราตอบ4ขึ้น2คะแนนโอเคในนี้เป็นหน้าสรุปคะแนนละ เราผิดผิด ผิดแล้วก็1ได้1คะแนน ก็ตามนี้แล้วทีนี้เนี่ย เมื่อทุกอย่างเรารู้สึกว่าสคริปต์ไอ้หน้าตรงเนี้ยเราคาไว้ถ้าเกิดว่า แต่ว่าอย่าพึ่งลบไอ้ตัวนี้นะคือเราเลื่อนไว้ตรงนี้ เพราะพอเราเลื่อนไว้ตรงนี้มันจะอยู่หลัง layer แบบตัว crop พอเรา Ctrl Enter ขยายหน้าจอขนาดไหนมันก็จะไม่เห็นเพราะว่าไอ้แท็บตรงเนี้ยบังเอาไว้ มันเหมือนเป็นการซ่อนสคริปต์สำหรับคนที่ คนทำแฟลชจริงๆเอาไว้เผื่อสมมุติว่าแบบ สมมติเป็นสมมติไอ้ส่วนใหญ่อารมณ์ประมาณนี้ก็จะเป็นงานส่งอาจารย์พอส่งอาจารย์แล้วอาจารย์บอกว่าเฮ้ยเธอข้อตอบเนี่ยมันต้องถูกสิแต่ทำไมคะแนนมันน่าจะได้ขนาดนี้ทำไมถึงมันผิด เพราะฉะนั้นคือเราก็ลองเลื่อนตรงนี้มาแล้วก็Ctrl Enter ให้อาจารย์เช็คดูอีกทีพอถึง อ๋อโอเคตรงสคริปต์ตรงนี้เธอพลาดนะเธอไม่ได้ใส่ เธอดันไปใส่คำตอบที่ผิดไว้หรือว่าเป็นแค่เน็กข้ามไปเฉยๆหรือแบบว่ากดถึงคำถามที่เท่าไหร่แล้วมันค้าง ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเราก็แค่เลื่อนไว้เฉยๆ แล้วก็มาสรุปช่วงคะแนนตอนท้าย ช่วงคะแนนตอนท้ายนี้พี่ก็เลื่อนเจ้านี่มาไว้ตรงนี้ ทีนี้ก็ ถ้าเราตอบถูกหมดถูกหมด ถูกหมดก็ถูกทุกข้อ จะได้5คะแนน5คะแนนอารมณ์ประมาณแบบเหมือนเป็นคะแนนพิเศษ <laughs> แล้วก็ทีนี้ยังเหลืออีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม reset ในกรณีที่สมมุติว่าเราจะเอาเจ้านี่ไปให้ แบบเหมือนถามคือเขาเรียกว่าแบบเหมือนให้นักเรียนทำโดยที่เราไม่ต้องเปลืองกระดาษเราเปลืองไฟอย่างเดียว <laughs> ก็คือ พอเสร็จคนหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไปคือเพื่อให้คนที่ยืนแบบอาจจะมองไม่ได้อยู่ไม่ได้มองจอรู้สึกว่าโอ้ได้คะแนนขนาดเท่านั้นเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าสคริปต์ทุกอย่างถูกต้องนะ แต่ถ้ามี100ข้อนี่ปวดหัวแน่ๆแต่ก็แนะนำว่าค่อยๆค่อยๆทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย และทีนี้เราก็ต้องมีปุ่มพิเศษก็คือปุ่ม ทำอีกรอบแต่ข้อเสียของแบบนี้ก็คือจะถ้านักเกิดว่าคนนักเรียนคือแบบไม่รู้คำตอบจะข้ามไปทำข้ออื่นก่อนมันไม่ได้ไงข้อ คือข้อเสียคือสคริปต์มันจะซับซ้อนมาก ทำ อันนี้เป็นปุ่มพิเศษขึ้นมา ซึ่งจริงๆ อันนี้พี่อาจจะวาดส่วนๆหน่อยก็ แต่ว่าถ้าทำใช้งานจริงก็อาจจะวาด ลงสีให้มันดีๆ ให้มันมีรูปแบบ หน้าตา แต่นี้พี่ขอเน้นชัดเจนก่อน <coughs> แล้วก็เดี๋ยวถม สีด้วย เอาสีขาวดีกว่า เพื่อให้ตัว shape มันเป็นก้อนอย่างนี้เอาละแล้วก็ F8 แล้วเป็น button อี กรอบ อ้าวเป็นภาษาอังกฤษช่างแม่งแล้วกัน <laughs> โอเค เพราะว่ายังไงยังไงมันขึ้นอยู่ใน library แต่ว่าจริงๆก็พิมพ์ไม่ถูกก็ได้ ก็แล้วกันเพื่อที่เวลาเราเช็ค หรือว่าให้คนอื่นช่วยดูมันจะได้ไม่สับสนไง อันนี้คือปุ่มอีกรอบ แล้วก็ skip ปุ่มก็คือ เดี๋ยวพี่ต้องมีการตั้งธงตรงนี้ไว้ด้วย อย่าลืมโทษ มีการปักธงใน layer 1ข้อแรก ก็คือ keyframe แล้วเรา frame label ตรงนี้เราเป็น อีกรอบ พออีกรอบค่าคะแนนทุกอย่างมันจะต้อง reset เพราะว่าพี่ตั้งตรงนี้ เป็นเท่ากับ0ไว้แล้ว อันนี้เราก็ ปุ่มอีกรอบ press skip button ทุกอย่างถูกต้อง press on place go to and stop แล้วก็ใส่ฟันหนู ใส่ฟันหนูเข้าไปและก็ตัว V อีกรอบ ปั๊บทุกอย่าง ก็คือพอเราคลิก Control Enter เราตอบผิดตอบถูกตอบผิดมาได้1คะแนนอีกรอบ ตอบผิดตอบผิดตอบผิด ตอบถูกไอ้นี่1คะแนนดีกว่าอันนี้เราตอบถูกหมดแล้วกันนะเราตอบถูกหมดเพื่อให้คะแนนโอ้นี่5คะแนน พอเราใส่ไปเราผิดผิดถูกถูก3คะแนนเพราะเรากดตอบถูก2ในข้อสุดท้ายเราถูกทุกข้อก็คือ3นี่คือ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ skip อะไรวะคือแบบเหมือน เขาเรียกว่า interactive สำหรับแบบเหมือนช่วยเรื่องสื่อการเรียนการสอนได้ หรือว่าช่วยเราเปลืองกระดาษ <laughs> แล้วก็ให้นักเรียนมาทำแบบแต่ว่า ก็ขอเป็นข้อแนะนำนะว่าคือพวกคำถามตอบเนี่ย คือจำนวนข้อ หรือ choice เลือกจะมากแค่ไหนก็ได้ หรือจะเยอะขนาดไหนก็ได้ คือไม่จำเป็นต้องเป็น4ก็ได้ แล้วก็ลูกเล่นก็จะตามที่บอก เราอาจจะใส่แบบเพิ่มคะแนนข้อนี้เป็นพิเศษ คือถ้าเลือกตอบข้อนี้ก็ได้มากขึ้น หรือ หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่นะคือสคริปต์ก็ประมาณนี้แหละสำหรับเกมถามตอบ ก็ คือเรื่องสอนแพทของพี่ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แหละนะ <laughs> ก็คงสั้นๆไม่มีอะไรมากสำหรับเกมเป็นพวกสคริปต์แนวถามตอบก็ หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกท่านแล้วนะ ยังไงก็ขอบคุณที่มารับชมรับฟังการสอนของพี่แล้วกันนะครับบ๊ายบาย